สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มา ชำแล้วก็ปลูกบอน แบ็กเมจิกกันนะคะ เราจะตัดไหลของแบ็กเมจิกเข้ามาชำนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี มาดูมาชมกันได้นะคะ ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเราได้นำบอนแบ็กเมจิก มา กล้าชำนะคะ เป็นเวลา ตั้งแต่ ได้สองเดือนนะคะสองเดือนแล้วค่ะ สองเดือนกว่าๆ เราก็จะได้ผลผลิตของเขานะคะ เราว่าเราจะไม่เอามาชำง่ายแต่ว่าทำให้ไหลของเขายิ่งออกยาวเขาก็จะผอมนะคะ เราก็เลยจะเอา ไหลของแบ็กเมจิก ที่เราชำไว้ เอามาชำให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เราอยู่คนเดียวอาจจะได้ไม่เห็นตอนที่เราตัดนะคะแต่เราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อน ไอ้ที่เราเห็นนี่ก็เป็นแหนแดงนะคะ นี่จะเป็นแบ็กเมจิกอันนี้แบ็กเมจิกกลายนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี อันนี้แบ็กเมจิก เราจะเอาเขา ชำนะคะเราจะชำใส่กระถาง อันนี้จะเป็นแบ็กเมจิกกลาย ที่เราลงให้เพื่อนๆได้ดู ตอนนั้นนะคะ ทีแรกเราว่าเราจะไม่เอาไหลออกเร็วนะคะแต่พอดี ยิ่งเอาไว้นานเขาก็ยิ่งผอมนะคะ เราก็เลยจะตัด ตัดไหลของเขา เอาไปชำนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะ เราพานี้ดูวันนี้เราจะทำคลิป ว่า เรา ตัดไหลของแบ็กเมจิก ไปชำไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น หนังจระเข้ ยังไม่ออกหน่อนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เล็กๆเองเราเอามา ไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้เราจะมา กล้าชำ แบ็กเมจิกนะคะ ที่เราถ่าย ทำให้ดูเมื่อสักครู่นะคะเพื่อนๆเราก็จะได้ไปตัดตัดไหลมาแล้วนะคะ ตัดไหลมาเสร็จแล้วเราก็จะเอามาแต้ม แต้มปูนแดงนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ไปไปใกล้ๆ ก่อนนะคะเพื่อนๆที่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เราเรามาอยู่หลังบ้านนะคะ เราก็จะมา ป้ายปูนแดงอีกทีนะคะเพื่อนๆมาดูกันนะคะ เราก่อนที่เราจะเอามีดตัดแล้วก็เอามีดล้างแอลกอฮอล์นะคะเพื่อนๆล้างแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วก็ค่อยเอามีดตัดนะคะเพื่อนๆเราก็จะมา ใช้คัตเตอร์บัตนะคะ ป้าย ป้ายตรงที่เราจะ ป้ายทั้งสองข้างเลยนะคะเพื่อนๆป้ายแห้ง ป้าย ป้ายกันเชื้อรานะคะเพื่อนๆ อันนี้ เราว่าเราจะไม่ไม่ตัดง่ายแต่ว่า อันไหนที่เป็น ตัวใหญ่เราก็จะฝังที่กระบอกนะคะอันไหนที่เป็นตาเล็ก เราก็จะเอา ใส่ กระมังใส่ตะกร้าสี่เหลี่ยมไว้นะคะ นี่เราเตรียมปูนแดงไว้นะคะ ใส่ภาชนะไว้ เราตัด ขวดน้ำไว้แล้วนะคะเราจะประหยัดหน่อยเพราะว่าเรา ทุนน้อยเราเพิ่งทำ ค่ะ ก็จะป้ายปูนแดงนะคะเพื่อนๆ ถ้าอันไหนใหญ่เราก็จะฝังฝังที่แก้วนะคะ ชำไว้เพื่อรอลง ลงกระถางปลูกนะคะ เราก็จะแต้มปูนแดงทั้งสองข้างเลยนะคะเพื่อนๆ อันไหนตาใหญ่เราก็จะใส่แก้วแก้วไว้อีกครั้งหนึ่งแก้วชำนะคะ เขาบอกว่า ถ้าเราปักชำมันจะช้านะคะใส่แก้ว ถ้าให้เป็นดินมันจะได้เร็วนะคะ เราก็เลยจะ เราไปที่สวนนะคะ สวนน้องเขาแนะนำมา เราก็จะเอามาทำตาม ว่า ถ้าเราปลูกลงน้ำมันจะช้ากว่าที่ปลูก ในนี้นะคะ เราก็จะลอง ชำเหมือนน้องเขาดูนะคะ เราจะแต้มปูนนะคะ อันนี้เหมือนว่าจะติดตาแล้วนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็ แล้วเราจะลองเอาออกอีกทีถ้าเป็น ผ่าเอานะคะเราจะไม่เอายาวนะคะ ลองดูว่าเขาจะเกิดให้เราไหม มีดมีดนี้เราล้างด้วยแอลกอฮอล์นะคะ มีด เราล้างด้วยแอลกอฮอล์ อย่างดีนะคะ เพื่อไม่เป็นเชื้อรานะคะ เราจะแต้มปูนทั้งสองด้านเลยนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะอันนี้ทำเราก็รอให้ปูนแห้ง เรามัวแต่ขายของแล้วก็วิ่งทำคลิปข้างนอกนะคะกลับมาอีกทีบอนเราโตแล้วนะคะเพื่อน เรา เลยต้อง ถ้าเราไม่รีบเอาไหลออกไหลก็จะผอมนะคะ ไม่อ้วน เราก็จะทำไว้ก่อน ไม่รู้ได้กี่อันนะคะ จะป้าย ป้ายหัวท้ายทั้งสองข้างเลยนะคะเพื่อนๆ นี้เรามาทดลองกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดให้เราเราก็จะได้ผลผลิต ขึ้นมาเยอะนะคะ ไว้ให้กับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ใครต้องการนะคะ เราจะ ทำไม่แพงนะคะเพื่อนๆไว้แบ่งปันให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของเรา ใน นี่นะคะเพื่อนเนี่ย เราก็ตัดมาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นการเตรียม รอให้แห้งนะคะเพื่อนๆ ปูน ปูนแดงนี่เราก็จะเอาไปแช่เย็นไว้นะเพื่อน แช่เย็น เราได้หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสาม สิบเจ็ดชิ้นนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ อ๋อเรานึกว่าเราป้ายปูนหมดแล้วเหลือหนึ่งนะ ยังป้ายไม่หมด มาดูนะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทีเนี้ย รอให้ปูนแห้งแล้วเรามาผสมดินกันนะคะ ก่อนอื่น หาที่วางก่อน วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ วันนี้เราจะเอาใส่ กระถางแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี แล้วก็เราจะผสมดิน เราใช้ ดินปุ๋ยหมักนะคะ อันนี้เราจะเอากระถางนี้ไว้ปลูกแต่เราจะคนอีกกระถางหนึ่ง คนกระถางนะคะ เราจะทำกระถางนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้ เราจะใช้กับ ปุ๋ยดินกับ มะพร้าวสับละเอียดนะคะ ดินกับมะพร้าวสับละเอียด ผสมกัน เขาบอกว่าให้ใส่ อย่างละครึ่ง ผสมกันนะคะ ก็จะได้ประหยัดดินลง น้องๆเขาบอกนะคะ เพื่อนก็ลองไปทำดูนะคะเอาปุ๋ยปุ๋ยหมัก ก็ กากมะพร้าวสับละเอียด วันนี้เราใช้ปุ๋ยตาดินเกษตรหมักนะคะ ก็มี ปุ๋ยคอกร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยหมักชีวภาพแกลบดำนะคะ ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ แต่เราเอาร้านที่ไว้ใจนะคะ ที่ไว้ใจในการเราเคยเอามาปลูกแล้ว แล้วเราก็มาคนเข้ากันนะคะเพื่อน วันนี้เราจะเพาะที่กระถางนะคะ ถ้าไหนใหญ่เราก็จะใส่ คนเข้ากันนะคะคนให้เข้ากัน เราจะคนดูก่อนถ้ามันเยอะเราก็จะเอาใส่ถุงไว้ รอบหน้านะคะเพื่อน ว่าปุ๋ยมะพร้าวจะเยอะไป ที่ร้านเขาทำ ถุง ดินนี้ถุงหนึ่งแล้วก็ดินมะพร้าวถุงหนึ่งดินปุ๋ยหมักถุงหนึ่งดินมะพร้าวถุงหนึ่งเลยนะ ที่ร้านเขาคน อันนี้เราคนอย่างละครึ่งไปก่อนเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกเยอะ เราต้องรีบทำค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี เพราะว่า เราเอาไว้เขาก็จะ ไหลเขาก็จะยาว ผอมนะคะ คนดูเหมือนเยอะไปเราก็จะแบ่งออกนะคะเพื่อนๆแบ่งปุ๋ยหมักส่วนหนึ่งออกนะคะ เตรียมใส่กระถางนะคะเพื่อน เอากระถางนี้นะ กระถางแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่า เรา จะใส่กระถางเขียงลูก แบ่งส่วนที่มันเหลือนะคะ ที่มันเยอะเราก็จะเก็บไว้ ไว้ปลูกชุดหลังนะคะเพื่อนๆเรามีอะไรที่จะปลูกเยอะเพราะว่าเราบ้านเราทำบอนนะคะ แล้วก็ ดินก่อน นี่ผสมดูก่อน ผสมดูก่อนนะคะไม่ แช่น้ำไว้ คนน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆซี ก็จะที่โคน มีแหนแดงติดขึ้นมาด้วย ใส่ที่ต้นคืนนะคะ เพื่อน เราก็จะได้ประมาณนี้ เพราะว่า ดินใส่น้อยไปแล้ว ก็คน เนี่ยประมาณสัก ครึ่งครึ่งหนึ่งนะคะพอพอได้เขาแตกหน่อได้นะคะ เราปลูกไว้เยอะค่ะบอนแบ็คเมจิกเราเอามาได้ สองเดือนนี้แหละค่ะเราก็จะได้ผลผลิต เราได้ต้นใหญ่เป็นแม่ ตั้งหลายต้นนะคะ ก็ได้ได้ลูก เราก็เตรียมขยาย ขยายพันธุ์เขาแล้วค่ะ เอาละค่ะ ก็ได้ประมาณเหลวขนาดนี้นะคะคนให้เข้ากันแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะวาง จะวางไหลแล้วนะคะ เนี่ย ไหนค่ะ เราจะมาวางไหลกันนะคะ เราก็จะเอาส่วนที่ตาเขาขึ้นนะคะเพื่อนๆเราก็จะวางแบบนี้ แล้วเพื่อนๆมองเห็นกันหรือเปล่า เดี๋ยว ตะแคงนิดหนึ่งนะจะได้มองเห็นกัน เพื่อนๆดูนะคะ จะตะแคงนิดนึง จะได้มองเห็นกันนะคะ เราจะเอาตาเขาขึ้นนะคะ แล้วแล้วเราก็จะปักลงนะเพื่อนๆเราก็จะปักลงแบบนี้ นะคะ ก็ปักเข้าลงแบบนี้แหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรอบแรกของเราที่เราติดตานะคะเพื่อน เอฟ ซี เราเพิ่งมาทำเป็นครั้งแรก นะคะ เราเห็นที่ร้านเขาทำก็จะทำถี่มากเลยเพื่อน วาง ระวางไว้เลยนะคะ มันก็ติดตาเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย ถือว่าเรา ผลผลิตได้ดีมากเลยนะเพื่อน เราก็จะวางแบบนี้ แล้วก็ปักลงไปเลยนะคะ เอาแค่ตาขึ้นแล้วก็ปักลงไปเลยนะคะ ก็รอดูอันไหนอีกรอดูอีกทีว่าเขาจะขึ้นแบบไหน เพราะว่านี่ยาวมากเลย เราต้องตัดให้ อืม ถังนี้เราเราได้เยอะนะคะ ถ้าเราไปหากระบอกเราก็จะหากระบอกใส่เยอะ ไม่เหมือนปลูกแบบนี้นะคะเพื่อน เราก็จะปลูกแบบเนี้ย นะคะเราก็มาชำแบบนี้ มิน่าแหละเขาถึงปลูกในกระถางก็จะได้เยอะกว่านะคะเพื่อน ไม่รู้ดูกันเห็นหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นรอบแรกของเรานะคะ เราจะปลูก เห็นไหมคะเพื่อน เราก็จะจิ้มลงอย่างนี้เลย นะคะ สำหรับอันนี้นะคะ สองต้นนี้ เราจะปลูกในกระบอกน้ำนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเขาก็จะได้แบบนี้ ก็จะเป็น จับแบบนี้ให้ดูนะคะ อันนี้หลุด หลุดแล้วก็ปักใหม่ อย่าให้หลุดนะคะเพื่อน เราไม่ได้ใช้ ดินบัวนะคะเราใช้เป็นปุ๋ยเลยแล้วก็ชำ เราก็ได้ครบแล้ว อันนี้หน่อใหญ่เราจะใส่ลงที่ขวดนะคะ เป็นอันว่าอันที่เราปลูกในกระถางก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาไปเก็บ เราวางไว้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปเก็บทีหลัง น้ำเฉอะไปไหมคะเนี่ย สำหรับสองต้นใหญ่นี้เราจะใส่เป็นกระบอกไว้นะคะ กระบอกที่เราเตรียมไว้ ที่ชำมา นี่นะคะ เราทำกระบอกไว้ สองต้นดีกว่า แล้วเราคนน้ำดีกว่า ที่ก็ไม่สะดวก ไม่มีที่รองเราก็จะลำบากหน่อยนะคะเพื่อน อันนี้เราจะปลูกแบบ ลองปลูกแบบในน้ำดูนะคะ เพราะว่าเขาต้นใหญ่นะคะเราก็เลยจะปัก โอ้ดินเยอะไหมจ๊ะ มันจะหมดพอดีเหรอคะดินเนี้ย เห็นไหมถ้าเราปลูกในนั้นมันก็จะนะคะเพื่อนๆ ปลูกในนี้ก็จะยุ่งยากหน่อยเปลืองดินแล้วก็ เป็นการชำที่ยุ่งยาก อย่างนี้นะคะ อันนี้เราจะชำไว้ก่อนเพราะว่าต้นเขาใหญ่เราเลยจะใส่กระบอกนะคะ ชำต้นหนึ่ง ถ้าเราที่ดีเราก็ไปหาแก้วมาแล้วก็ปลูกแล้วก็เอาน้ำรองดีกว่าน้ำรองข้างหน้าแต่นี่เราจะไม่นี่นะเราจะปลูกเลยนะคะเพื่อน เพราะเราเห็นต้นเขาใหญ่เราก็ลองจะชำเลย ชำพวกนี้เสร็จเราก็จะเอาเขาไว้ในร่มนะคะเพื่อน ก็จะได้แล้วค่ะ ค่ะเพื่อนเราก็ได้แล้วนะคะ เป็นว่าการปลูก ตัดกิ่งแบ็คเมจิกชำของเราวันนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะเพื่อน ก็ยังไง พวกนี้เราก็จะเอาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะคะไม่ต้องเอาไปที่ตากแดด ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตาม เป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเราด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ของเรานะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ